ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดผาเสริฐวนารามนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เรื่องบ่อน้ำร้อนนะครับ การแช่น้ำร้อนเพื่อการรักษาโรคนะครับนะบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดเมื่อยร่างกายนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเรา มากันที่วัดผาเสริฐวนารามนะครับเจ้าอาวาสก็คือพระอาจารย์คำแสนนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ หน้าประตูนะครับ สรรพคุณนะครับ ประโยชน์ในการ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนนะครับ แก้อาการปวดเมื่อยของร่างกาย ปวดกระดูก ปวดตามข้อ กล้ามเนื้ออักเสบเหน็บชา รักษาโรคผิวหนังผดผื่นคันกากเกลื้อน ปวดคอนะฮะแช่แล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้ำร้อนครับน้ำร้อนน้ำร้อนแต่ว่ามันค้างท่อ
มันเรียงเย็นอยู่ใช่ไหม
200 เมตร อ๋อบ่อน้ำร้อนผาเสริฐนี่นะหลวงพี่มาพัฒนาเพราะว่าไม่มีพระประจำอยู่แล้ว โครงการนี้ก็ดำเนินมาจนสำเร็จในยุคของหลวงพี่คำแสนมาอยู่นี่นะตอนนี้สำเร็จแล้วคือใช้งานได้ตลอด 5 ห้องมีจำนวน 5 ห้องเพื่อความสะดวกสบายผ่อนคลายและผ่อนคลายกล้ามเนื้อและรักษาสุขภาพร่างกายเลือดลม ทุกรูปที่มาแช่น้ำแร่ธรรมชาตินี้ก็บอกว่าผ่อนคลายดีสุขภาพดีขึ้นเยอะ และก็จะมาใช้บริการต่อเนื่องไปเรื่อยๆ หลวงพี่ก็ดีใจนะดีใจเพราะได้รับบุญส่วนนี้บริการดูแลก็ยินดีต้อนรับทุกๆรูปขอเรียนเชิญทุกรูปทุกองค์ที่อยู่ใกล้เคียงหรือพระผู้ใหญ่ที่มาพระอาคันตุกะที่มาเยี่ยมเยือนพระเพื่อนสหธรรมิก
ที่ได้มาแช่ก็ ทำให้สบายตัวนะฮะน้ำก็จะร้อนๆแล้วก็มีกลิ่น เรียกว่ากลิ่นน้ำแร่จริงๆ แล้วก็ด้วย ความร้อนที่เหมาะสมที่ลงตัวเนี่ยก็รู้สึกว่า กล้ามเนื้อ แล้วก็ในส่วนเส้นสายที่มีอาการตึงๆเนี่ย ผ่อนคลายสบายแล้วก็เบาตัวฮะ มีโอกาสก็เชิญชวนนะครับ วัดผาเสริฐครับ
อาการตึงที่เคยมีในร่างกายก็จะลดลงไปเยอะเลยฮะเพราะแช่2รอบแล้วก็ ความรู้สึกก็จะผ่อนคลายรีแลกซ์นะฮะ ระหว่างที่เราแช่เนี่ยก็สามารถที่จะทำสมาธิไปด้วยทำอารมณ์ให้สบายไปด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็ขอเชิญชวนนะครับมาที่ผาเสริฐครับมาลองแช่น้ำร้อนดูครับ
ความคลายเนื้อคลายตัวดีครับ รู้สึกว่าหายปวดเมื่อย รู้สึกว่าดีขึ้นฮะเลือดไหลเวียนดี